สนใจสั่งมาทางเพจได้นะคะ มีรับถักตรงนี้นะ เพจของเราคือ JeYO Crochet นะคะ YouTube JeYO Handmade ค่ะ เข้าไปติดตามกันได้นะคะ ควักหน้าค่ะ F5 ครั้งค่ะ ควักหน้าค่ะ F5 ครั้งค่ะ ควักหน้าค่ะ F5 ค่ะ F5 ครั้งนะคะ ควักหน้าค่ะ F5 ครั้ง ทำตามไปพร้อมกันนะคะ ควักหน้าค่ะ F5 ครั้งค่ะ ควักหน้าค่ะ หมวกถวายพระตรงนี้นะคะ ของเราถักอยู่ที่ใบละ300นะคะ สนใจทักมาได้นะคะ ใช่ค่ะ วันนี้ผลิตภัณฑ์เยอะเลย <laughs> จะเป็นสมุน ผลิตภัณฑ์สมุนไพรค่ะ ซึ่งเพิ่งไปเรียนมานะ ตรงนี้ทำออกมาจะเอามาขายด้วยนะคะ สนใจสั่งพร้อมไปทำบุญกับหมวกได้นะคะ หมวกใบละ300นะ
เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้
ใช่เป็นของขวัญปีใหม่ก็ได้ค่ะ ใกล้ปีใหม่แล้วค่ะ ทำบุญพร้อมกับ มีหมวกมีถุงเท้าเนาะแล้วก็สมุนไพรเป็นยารักษาโรคนะคะ
อืม <coughs>
ต่อนะคะ ควักหน้าค่ะ F5 ค่ะ ควักหน้าค่ะ F5 ค่ะ F5 ครั้งนะ ถักแน่นๆนะคะ F ควักหน้าค่ะ F5 ครั้งค่ะ ควักหน้าค่ะ F5 ครั้งค่ะ ควักหน้าค่ะ F5 ครั้งค่ะ ควักหน้าค่ะ F5 ค่ะ F5 ครั้งนะคะ ควักหน้าค่ะ F5 ครั้งค่ะ